สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นก็จะมาลองทำตาเรซินของตุ๊กตากันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา list อุปกรณ์ที่ต้องใช้ วันนี้เราก็จะมาทำเป็น สาม ชนิดนะคะ จะทำเป็นแนวการ์ตูนแอนิเมะ แนวธรรมดาของเอ่อปกติของ บี เจ ดี ก็คือจะมีลูกตาแล้วก็จะมีสี แล้วก็แนว realistic แบบสมจริง ก็มาลองทำดูสำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี ยู วี resin อันนี้เนี่ยใช้เป็นแบบ เอ่อ ยู วี ที่จะต้องใช้ไฟ ยู วี หรือแสงแดดเนี่ยเพื่อในการทำให้ตัวเรซินแข็งขึ้นนะคะ มันก็จะมีเรซินอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบ epoxy ผสมกัน แต่อย่างนั้นเนี่ยจะใช้เวลาในการ เอ่อ แข็งตัวนานกว่า ก็หลายชั่วโมงหรือว่าต้องทิ้งไว้ข้ามคืน วันนี้เรามาทำแค่เล็กๆน้อยๆ ก็เลยใช้แบบผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ่อ บีบปุ๊บผสมสีก็ใช้ได้เลย แล้วก็จะมีตัวสีที่เอามาผสมในเรซินนะคะ อันนี้ก็คือจะพยายามอย่าผสมสีให้มันเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรซินที่ใส่ไปไม่งั้นมันจะไม่แข็งตัว ก็จะมีที่จุดไฟ อันนี้เอาไว้ไล่ฟองอากาศในตัวลูกตานะคะ ก็คือจะมีตัวไม้จิ้มที่จะช่วยจิ้มฟองอากาศที่อยู่ด้านบนออก แล้วก็สองตัวนี้ด้วยกันเนี่ยจะพยายามทำให้ฟองอากาศหายไป แล้วก็แม่พิมพ์ลูกตา อันนี้ก็มีหลายขนาดนะคะ ตามว่าตุ๊กตาของเราต้องการตาขนาดไหน แล้วก็จะมีสองแบบ เอ่อ เพื่อนๆก็ลองดูว่ามันจะมีแบบ small iris กับ big iris ก็คือจะเป็นลูกตาดำ <laughs> อืม ใช่ ลูกตาดำที่อยู่ข้างในนะคะ เอ่อ เป็นสัดส่วนระหว่างตาดำกับตาขาวเนี่ย บางอันมันก็จะเล็กกว่า ถ้าเกิดลองดูหลายๆชนิดเนี่ย บางอันมันแบบเหมือนจริงเนี่ย ก็จะเล็กกว่า เอ่อ แบบแนวแอนิเมะนะคะ เราก็จะมีถ้วยผสม แล้วก็ไม้ไอติมเอาไว้คน แล้วก็สำหรับตัวลูกตาเนี่ยค่ะ เอ่อ มิ้นซื้อมาเป็นเม็ดพลาสติกหลายขนาดเนี่ย อันนี้นี่เอาไว้ใช้สำหรับตาสไตล์ บี เจ ดี ปกตินะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะใช้วาดเอาก็ได้ แล้วเดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาวาดดูในเวอร์ชั่นเสมือนจริง อันนั้นจะใช้วาด แล้วก็กากเพชรนะคะ อันนี้ก็มีผงเอาไว้สำหรับเวอร์ชันแอนิเมะ แล้วสำหรับวิแบบ realistic อะค่ะ ก็คือจะใช้ดินสอสี แล้วก็อะคริลิกเซตโปรดของมิน มาลองทำกันเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาเรซินมาผสมกับสีขาว แล้วก็คนให้เข้ากัน ล็อตแรกเนี่ยที่มิ้นทำอ่ะก็คือจะทำผิดไปนิดนึง ก็คือครั้งแรกสุดเลยเนี่ยอย่างที่เห็นในวิดีโอคือมิ้นเททั้งลูกตาเลย แล้วก็ใช้ไฟลน ก็เลยจะทำให้มีฟองอากาศที่อยู่ข้างใน อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ผิดนะคะ แต่เราก็จะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน
resin เป็นสารเคมีอันตรายนะคะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ระวังไม่ให้เขาเข้าไปใกล้ เอ่อ ยิ่งสัตว์เลี้ยงที่ชอบเข้ามาช่วยงาน
เนี่ยค่ะ อุตส่าห์ทำไปตั้งหลายอัน แต่พอมาแกะแล้วเนี่ย มันจะมีช่องฟองอากาศอยู่นิดนึง ทำให้ตัวเบ้าตาเนี่ยมันมีปัญหา อันนี้ก็เลยจะลองมาทำอีกแบบหนึ่ง ก็คือทำแค่หยอดเรซินแค่ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ใช้ตัวไฟแช็กเนี่ยลนก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาหยอดอีกครึ่งหนึ่ง แล้วจากนั้นก็จะนำไปไว้ใต้ไฟ ยู วี ค่ะ พอทำแบบนี้แล้วก็ข้างในเนี่ยค่ะไม่มี เอ่อ ตัวตาที่มีฟองอากาศเลย ก็คือจะออกมาแบบ perfect ก็แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะคะ แบบแรกเลยเนี่ยก็ทำเป็นแนวแอนิเมะ ก็คือติดการ์ตูนเกาหลี ก็เลยอยากทำ เอ่อ character ตัว BJD ตามนางเอกตัวนี้นะคะ ก็เลยเล่นสีนะคะ ตามตัวอย่างที่ให้ดู ก็จะลงสีอะคริลิกก่อน เป็นอย่างแรก จากนั้นก็เอากากเพชรนะคะมาใส่ อันนี้เนี่ยเราสามารถเล่นระดับได้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการให้กากเพชรอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็จะสามารถใส่เรซินแล้วก็เอาไปอบก่อนให้มันแข็งตัวแล้วค่อยเอา กากเพชรใส่ตรงกลาง แต่ อันนี้นี่เราทำจากด้านล่างก่อน ใส่กากเพชรเข้าไปเยอะๆแล้วค่อยใส่เรซินทีเดียว จากนั้นเราก็เอาเรซินมาใส่ ข้างในได้เลย ตอนแรกนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความกลมของตัวลูกตา เพราะว่าพอเราใส่เข้าไปตอนแรกเราอบเนี่ยมันจะ ลงมาต่ำลงอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเติมเรซินเพื่อที่จะให้ลูกตาเนี่ยมันนูนทีหลัง น้องๆคนไหนที่ สนใจอยากจะมาทำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสารเคมีแล้วมันก็ต้องใช้ไฟเนี่ย แนะนำว่าให้ชวนผู้ปกครองมาทำด้วยกันนะคะ เป็น งานอดิเรกที่ช่วยกันทำ เพราะว่ามันก็อันตรายแล้วเราก็ไม่อยากให้ใคร เอ่อ เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ อะไรอย่างนี้ขึ้นมา พออบเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเอามาดูว่าได้ความไม่มีความนูนเลย หลังจากนั้นก็ต้องใช้ อันนี้ก็ต้องเบามือหน่อยนะคะ ถ้าเกิดหยดเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะเยิ้มออก แล้วก็ต้องคอยมาเช็ด อันนี้ก็เวลา หยดก็กะให้ดีๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มิ้นเห็นว่า มีปัญหาก็คือตอนที่ใช้ตัว ติดลูกตาไว้กับไม้ไอติมนะคะ พอดี แปะเอาไว้ไม่ตรงทำให้เอ่อ เรซินที่ใส่ลงไปเนี่ยมันเอียงออกไปอะค่ะ ก็ ต้องฝึกฝีมือไปนะคะตรงนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะถือว่าใช้ได้แล้ว เพราะว่ามันมีความนูนเหมือนลูกตาจริงๆ ส่วนสามอันนี้ยังไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องทำกันจนกว่าเราจะได้ความนูนที่เราต้องการ อันนี้เราก็จะมาเริ่มอันที่สองนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นแนวกึ่งอนิเมะ แล้วก็ใส่กากเพชรนิดนึง แต่ว่าจะใส่แบบที่มีลูกตาดำด้วย อันนี้ลงมาอย่างแรกก็เลอะเลยค่ะ อันนี้ถ้าเกิด เอ่อ ลบไม่ออกนะคะ เราก็สามารถใช้ เอ่อ ทินเนอร์ หรือภาษาไทยเรียกทินเนอร์ ของ ของอะไรก็ได้ค่ะจริงๆ แต่อันที่มิ้นใช้อยู่นี่เป็นของ เอ่อ มิสเตอร์ Hobby มันก็จะช่วยล้างออกไม่ให้สีที่เราทาไปนะคะ ไปโดนตรงลูกตาขาว ทินเนอร์ของ มิสเตอร์ Color นะคะ ไม่ใช่ มิสเตอร์ Hobby มิสเตอร์ Hobby นี่เป็นสเปรย์ของ เอ่อ ที่เอาไว้ทาตัวตุ๊กตา เอาไว้ฉีดตัวตุ๊กตา ไม่รู้ว่าบริษัทเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่โลโก้อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน พอได้สี base เสร็จแล้วเราก็จะเอาเม็ดลูกตาพลาสติกนะคะ มาใส่ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเพราะว่าลูกตาที่ทำค่อนข้างเล็กก็คือจะใช้ใส่ได้แค่ เอ่อ อันเล็กสุดไม่รู้ว่าชิ้นใหญ่จะได้ใช้หรือเปล่า นี่นะคะ พอใส่เสร็จแล้ว ก็จะตั้งให้มันอยู่ตรงกลาง ไม่งั้นเดี๋ยวตาเหล่ แล้วก็เพิ่มกากเพชรนิดนึง เพื่อให้มีความ วุ้ง วุ้งวิ้ง ใช้ ใช้ศัพท์ถูกหรือเปล่า วุ้งวิ้ง ฟุ้งฟิ้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ่อ คำที่ต้องใช้คืออะไรบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอใส่ resin เสร็จแล้วก็ใช้ไฟลนเพื่อให้ ฟองอากาศที่อยู่ข้างในเนี่ยมันออกไปทั้งหมดก่อนที่เราจะเอาไปอบ อันนี้ก็มีหลายขั้นตอนเหมือนกันที่มิ้นลืมใช้ไฟแล้วข้างในก็มีฟองอากาศนะคะ ก็เป็นส่วนที่สำคัญเลย บางคนเขาบอกว่าเขาใช้จิ้มเอา แต่ว่าพอหนูจิ้มแล้วมันไม่ออก ก็ใช้ไฟง่ายสุดค่ะ แนะนำให้ใช้ไฟแบบที่เป็นไฟเปิดเตาแก๊สนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเอานิ้วเข้าไปใกล้ตัวไฟ อันนี้เราก็เสร็จอีกอันนึงแล้วนะคะ อันนี้ก็มาจากการ์ตูนเรื่องเดียวกันค่ะ คือทำ บี เจ ดี ตามการ์ตูนเกาหลี นะคะ ยังเอียงๆอยู่นิดหน่อย แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลูกตาแบบ small iris นะคะ ก็คือ ratio ระหว่างตาขาวกับตาที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเล็กกว่า อันนี้ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะคะ เพราะจริงๆแล้วเราเหลือพื้นที่ที่ลงสี แล้วก็ใส่ลูกตาดำเนี่ย นิดเดียว <laughs> ก็ถือว่าแบบสุดยอดเลยค่ะ ใครที่ทำลูกตาอย่างนี้แล้วสามารถวาดเป็นลายเป็นอะไรที่แบบตาที่มันเหมือนจริงมากๆอะค่ะ ก็ ตบมือให้เลยค่ะ เพราะว่ามิ้นไม่ค่อยถนัดอะไรที่มันเล็กๆเท่าไหร่ ไปๆมาแล้วชอบแบบโรยกากเพชรมากที่สุด ง่าย ง่ายที่สุด อันนี้มิ้นก็ลงสีขาวในตรงตาดำด้วยค่ะ เพื่อให้มันมีความรู้สึกแบบ สามมิติมากขึ้น ให้มันมีหลายมิติดูแบบ ลึกลับ อันนี้เราจะเริ่มมาลองทำตาแบบ realistic ก็คือแบบเสมือนจริงนะคะ เอ่อ ก็พูดตรงๆเลยว่า ยากมาก <laughs> ไม่รู้ว่าเพราะว่ามิ้นทำแล้วแบบไม่ได้รอสีให้แห้งเป็น layer layer หรือเปล่าพอเวลาเอาสีใหม่ใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะ ติดกัน และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเรซินนะคะ มัน ไม่ยึดกับสีได้ดีเท่าปกติที่ชินก็คือบนกระดาษหรือว่าบน canvas เอ่อ พอใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบค่อนข้างค่อนข้างเละนิดหนึ่ง อันนี้นี่ก็น่าจะต้องใช้เวลาระหว่างแต่ละ layer ให้เยอะกว่านี้นะคะสำหรับครั้งหน้า แล้วอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า เอ่อ สิ่งที่ได้เรียนรู้หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือ สีที่ใส่ออกไปเนี่ย พอเวลาเราใส่เรซินเข้าไปอีกในตัวเบ้าตาเนี่ย มันทำให้สีสุดท้ายออกมาค่อนข้างเข้ม กว่าที่เราเห็นก่อนที่เราจะใส่เรซินเข้าไป อันนี้มิ้นก็เลยแนะนำให้ทุกคนถ้าเกิดอยากลองทำตาแบบนี้ดูนะคะ ให้ลองใช้สีอ่อน เริ่มต้นด้วยสีอ่อนกว่านี้ก่อน แล้วพอใส่เรซินเข้าไปเนี่ย เราจะได้รู้เลยว่าสีมัน มันเข้มขึ้น แต่เราก็นะคะต้องเรียนรู้ก็คือถ้าเกิดเราไม่ลองทำเราก็จะไม่รู้ อันนี้มิ้นลองทำมาแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆ เอ่อ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครทำตา เอ่อ เรซินอย่างเงี้ยนะคะ บอกมิ้นมาเลยนะคะ แท็กมิ้นได้ที่ Mintie Makes ใน ไอ จี หรือ Facebook หรือในคอมเมนต์นี่เลยก็ได้ แต่ว่าแบบนี้จะโพสต์รูปไม่ได้ เอ่อ แบบนี้นี่มิ้นใช้เป็นการระบายสีลูกตาดำแทนที่จะใส่เม็ดนะคะ เพราะว่าที่พื้นที่มันน้อยอยากให้ลองทำดูแบบเป็นแบบวาดเอาเหมือนอาร์ติสต์คนอื่น แต่ว่าในเรื่องทำตา realistic นี่มิ้นยังต้องยังต้องฝึกอีกไกลอะค่ะ กว่าจะให้มันออกมาดูดีกว่านี้ แต่ก็มาฝึกไปด้วยกันนะคะ อันนี้พออบไปแล้ว layer หนึ่งเนี่ย มิ้นก็เอาสีมาใส่เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ความรู้สึกสามมิติ ไม่รู้เป็นเพราะว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้มันดูมืดกว่าเดิม แล้วยิ่งพอยิ่งไม่ได้ใช้กากเพชรช่วยเนี่ย มันก็ไม่มีตัวที่จะสะท้อนแสงจากข้างนอกเข้าไป ก็ เวลาใส่เข้าไปในตุ๊กตาเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนๆจะได้เห็นกันตอนสุดท้ายก็แทบแทบไม่เห็นอะไรเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นล็อตแรกที่มิ้นได้ทำไปนะคะ บางอันก็ไม่ได้ฟิล์มเอาไว้ แต่ว่าสเต็ปก็คล้ายๆกัน อันแรกที่ทำเลย ที่ให้ดูในวิดีโอนี้ก็จะเป็นตาฟ้าใช่ไหมคะ จะเห็นว่าสีที่ออกมาจริงๆแล้วเข้มมาก หรือว่าแสงไฟเราไม่ดีพอหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตาแดงที่เราทำก็เข้มมากอยู่ดี <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นธีมของวันนี้นะคะ ว่าทุกอย่างที่ออกมาเข้มมาก อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเป็น small iris อันแรกที่ทำแบบเดียวกับเวอร์ชันแรกแต่ใช้สีฟ้าที่อ่อนลงมาหน่อย เวลามีกากเพชรเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยรับแสงเข้ามาได้ดีขึ้น ส่วนอันนี้เป็นแบบมีลูกตาดำแล้วก็บวกกับกากเพชร ถือว่าใช้ได้นะคะ อันนี้นี่ยังพอชอบค่ะ <laughs> แล้วก็มาถึง unrealistic ของเรา อันนี้น้องตัวนี้ยังไม่ได้ทำ face up นะคะ ในอนาคตคนที่รอ tutorial face up ตัวผู้หญิงก็รอได้เลยค่ะ เพราะว่าคงต้องหาทาหน้าให้นางแล้ว ก็หมดไปอีกหนึ่งวิดีโอกับ how to กับ Mintie Makes นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรเอ่อเกี่ยวกับ DIY ของ บี เจ ดี ถ้าเกิดมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ใส่เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ